เรื่องโดรนต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ตรวจพบที่อำเภอสะเดานะครับ แล้วก็จากการที่ตรวจพบแล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับ ทางตำรวจภูธรสะเดาไปไล่ว่าเป็นของใครต่างๆเนี่ยตอนนี้สามารถควบคุมตัวเจ้าของได้แล้วนะครับ เจ้าของเป็นคนจีน คนจีนสองคนนะครับที่ที่นำเข้ามาเราจากดูจากกล้องวงจรปิด แล้วก็ไล่ต่างๆ แล้วประสานตมแล้วก็ควบคุมตัวได้ที่จังหวัดเชียงราย นะครับ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของบุคคลต่างๆนี่ครับก็ ควบคุมตัวได้นี่อยู่ระหว่างการซักถามอยู่ แล้วก็โดรนเนี่ยทำได้สองหนักคืออาจจะใช้พวกคนของผิดกฎหมาย
ค่ะ
ของของผิดกฎหมายนะครับข้ามไปข้ามมาได้
อืม
อาจจะฝั่งไทยหรือฝั่งมาเลเซียก็ได้ หรืออีกส่วนหนึ่งถ้าตกเข้าไปสู่ในกระบวนการต่างๆนะครับก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็มาดัดแปลงเป็นใช้ติดอาวุธได้ ก็เหมือนกับ กลุ่มต่อต้านพม่าต่างใช้ในการก่อเหตุต่อต่อพม่า ต่อฝ่ายกำลังทหารพม่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะแสดงว่าโดรนดังกล่าวทั้งสองลำ มีความเกี่ยวข้องหรือไม่คะกับสถานการณ์หรือว่าเตรียมการที่มาก่อเหตุในพื้นที่
คือตอนนี้เนี่ยตอนนี้ในพื้นที่ยังไม่ยังไม่เกี่ยวข้อง แต่เกี่ยวข้องคือว่าคือสอง คือผู้ก่อรุนแรงไอ้ไม่ใช่เจ้าของเนี่ยคนที่ ผู้ผู้ต้องหานะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะส่งขายมาเลเซีย
อืม
ขายไปในประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียไปมาเลเซียแล้วขายไปแล้วจะ ขายไปที่ขายไปแล้วเนี่ย แล้วเขาจะกลับมากลุ่มก็จะเข้าในมือตกในมือฝ่ายตรงข้ามหรือไม่อย่างไรต่างต้องติดตามทีนั่นคือเป็นข้อมูลที่เราต้องทำงานร่วมกันทั้งตำรวจไทยและก็ตำรวจมาเลเซียว่า ว่าคนที่มาเลเซียที่จะซื้อเนี่ยเป็นใครแล้วก็เขาเกี่ยวข้องกับกระบวนการกระบวนการหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะสรุปก็คือยังไม่มีความเชื่อมโยงกับการเตรียมการในพื้นที่ณตอนนี้
ครับยังไม่มีความเชื่อมโยงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากนำเรียนว่า จากการนักการข่าวที่ผ่านมาในพื้นที่เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีการฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็มีการฝึกการใช้โดรนอยู่ด้วย ฝึกการใช้อาจจะโดรนตรวจการต่างแล้วก็มีครอบครองอยู่ด้วยในพื้นที่เพื่อนเพื่อนบ้านเรานะครับจากจากข้อมูลช่วงที่ผ่านมา แต่ไม่ใช่สองตัวนี้นะมีสองตัวเท่ากันแต่แต่ไม่ใช่สองตัวนี้นะครับซึ่งโดรนนี้น่าใหญ่กว่านะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ